ใครคะ มาแล้วค่ะ อ้าวคุณนา บอนนี่อยู่ด้วยเหรอ ตาหลินจ๋าเร็วเข้าแม่เธอมาหา ไม่ต้องเรียกหรอกที่จริงฉันกับหลินหลินต้องคุยกันตามลำพังหน่อยเธอช่วยได้ค่ะ เรายังไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลยเดี๋ยวฉันออกไปซื้อนะคะ เชิญนั่งค่ะคุณนะ
แม่ ทำไมมาดึกจังอะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวหนูไปหาที่บ้านเอง หรือไม่ก็โทรมาก็ได้นะคะ
เรื่องนี้คุยทางโทรศัพท์ไม่สะดวกฉันต้องบอกต่อหน้า
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
พ่อแกโทรหาฉัน
พ่อเหรอ เขาอยู่ไหนจะกลับมาเมื่อไหร่คะ
ฉันถามแล้วเขาไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหน แต่บอกว่าจะไม่กลับมาจนกว่าจะเจอตู้เสาคุณ
ก็ตามใจ
นี่ พ่อแกบอกว่า เห็นวิดีโองานแถลงข่าวของแกในเน็ตแล้วนะ
จริงเหรอ พ่อดูเหรอ โอ้ยสวยแล้ว พ่อคงคิดว่าหนูทำพังแน่ๆเลย
ไม่ใช่ พ่อคิดว่าแกทำได้ดีและมีเสน่ห์มากเหมือนตอนเขายังหนุ่มเลย
แม่ก็ปลอบหนูไปอย่างนั้นแหละ
โถ่เอ้ยเจียงหยวนเผิงที่แท้ก็แค่พวกเสแสร้ง เขาหนีเอาตัวรอดคนเดียวไม่รับผิดชอบอะไรเลย แถมตอนนี้ลูกสาวเขาก็อยู่ที่นี่ ทิ้งคนไม่มีประโยชน์เอาไว้ให้คุณ ที่รัก คุณคงจะไม่ได้จะเสียสละตัวเองเพื่อที่จะช่วยเขาจริงๆใช่หรือเปล่า
หลินหลินฉันมีอะไรจะบอกกับแกนะ ใน DL น่ะ มีหนอนบ่อนไส้
หนอนบ่อนไส้เหรอคะ
ใช่ ช่วงนี้แกยุ่งมากฉันเลยไม่มีโอกาสได้บอกแก จริงๆแล้วมีคนแจ้งจับพ่อแกมีคนแจ้งจับเขาข้อหายักยอกกองทุนเผิงคุณเพื่อที่จะกำจัดเขาไป
เด็กคนนั้นได้เป็นประธานอันทรงเกียรติส่วนเมียของผมต้องตามล้างตามเช็ด น่าเกลียดสิ้นดี
พูดอะไรอยู่ได้ คุณอย่าพูดจาเหลวไหล ฉันรู้ว่าทำอะไรอยู่
เฮ้ยแง่ละ เมียผมน่ะฉลาดจะตาย
ใครเหรอคะ
เราก็ยังไม่รู้ แต่พ่อแกบอกว่า มีคนก่อเรื่องที่ในงานแถลงข่าวนั้นเพื่อให้แกลำบาก พอโยงเข้ากับเรื่องที่มีคนแจ้งจับเขาเลยคิดว่าน่าจะมี หนอนบ่อนไส้ใน DL
เขาปีนขึ้นไปถึงยอดเขา เสวยสุขกับเกียรติยศ สุดท้ายก็ ร่วงหล่นลงสู่พื้นสมควรแล้ว
ฉันขอเตือนนะ เจียงหยวนเผิงเป็นเจ้านายฉัน เขาชี้แนะฉันในด้านการงานเขาเป็นเพื่อนที่ดี เห็นเขาเดือดร้อนแบบนี้ฉันก็ลำบากใจ อย่าพูดเหมือนกับฉันไม่สำนึกบุญคุณเขาสิ
แต่ว่าคิดดูแล้ว คนคนนี้จะทำร้ายครอบครัวเราทำไม
แต่ว่าคนที่รู้เรื่องความสัมพันธ์พ่อเธอกับกองทุนเผิงคุณก็คือพวกหุ้นส่วนดีแอลนั่นเองล่ะ เพราะงั้นหลินหลิน ฉันมาเตือนแกให้ระวัง ต่อจากนี้ไปเบิกตาให้กว้าง คอยจับตาดูคนรอบตัวไว้ให้ดี
คุณ